สวัสดีตอนเย็นที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่อีแม่มา ฉันจะสอนเข้าซิปแบบมีซับในนะ ตัวนี้ก็จะเป็นซิปซ่อนนะแม่นะ วิธีเย็บนี่เลย อันดับแรกแกต้องมีซิปนะแม่นะ เสร็จแกต้องอย่าลืมเย็บล็อกตรงก้นเดรสของแกไว้ เราจะได้แบบเข้าซิปได้ อันนี้คือดาเย็บไปแล้วเนาะ อีแม่ก็ไปเย็บเอาเองเด้อ รูดซิปออกจ้า ตะขอหัวซิปคืออยู่ตรงริมนะ งานเข้าซิปตัวนี้จะเป็นงานแบบมีซับในนะอีแม่ ถ้าจะใส่ซิปแบบไม่มีซับในก็ใส่ใกล้เคียงกันค่ะ ก็แบบนี้เลย เอาแบบเดียวกันเลย แต่ว่าแค่พับหัวคนละแบบแค่นั้นเอง แต่ตัวนี้จะมีซับใน ก็จะพับหัวในผ้าซับในเนาะ ตรงก้นจ้ะอีแม่ ดึงให้ตึงมือนะแม่นะ กะเอาให้แน่ใจว่าซ้ายกับขวาเท่ากัน แล้วแกก็เย็บเลยนะแม่นะ เย็บเลย ดูตามมือดานะแม่นะ ถึงสุดลงข้อต่อเราก็ย้ำค่ะ ย้ำเสร็จทีนี้เรามาประกบซับในกัน เปิดซิปขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนตอนเข้าซิปเลย เปิดขึ้นมา ทีนี้เราจะมาพับตรงหัวซิปน่ะไปทางจักรนะแม่นะ แล้วก็ตะเข็บไอ้ตรงที่อยู่ตรงหัวซิปน่ะ พับมันลงมาทางเรานะ ทางที่ดานั่งอยู่นะ เห็นไหมมือพับไป แล้วก็จะเข็บผ้าด้วย พับลงมาให้หมด พับมาฝั่งเดียวกับซิปเลยแม่ ย้ำค่ะ ดึงให้ตึงมือนะแม่นะ เข้าซิปอะ มือหลวมไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นซิปกอง มือต้องตึง หาเรียบร้อย ทีนี้มาฝั่งที่สองค่ะ เปิดซิปขึ้นทางนี้เราจะมาเก็บจากทางหัวฝั่งนี้นะคะโอเค เก็บเข้าไป พับหัวมันเข้าไปให้ลงไปฝั่งซิปหมดเลย ทีนี้เราก็จะเอาฝั่งซิปขึ้นข้างบนนะคะ รอบแรกเราเอาผ้าใช่ไหม รอบนี้เราเอาซิปขึ้นบนนะ เปิดผ้าให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ ทำแบบนั้นเลย เย็บเก็บไปค่ะ เอาให้ตึงมือนะแม่นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อีแม่กลับมันออกมา ดึงมันออกมาอีแม่ พอดึงออกมาก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะจ๊ะ นี่คือการใส่ซิปซ่อนแบบมีซับใน แบบไม่โชว์ตะเข็บนะ ดูดีดูแพงเวอร์ตัวนี้แบบนี้เลยจ้ะแม่ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะแม่นะ <laughs> ถ้าแกยังไม่เข้าใจอะไรอีกก็ข้อความมาส่งข้อความมาอีแม่เดี๋ยวฉันจะตอบนะ